มาดูผลงานของนรินทร์นะครับนะฮะดูผลงานของนรินทร์นะครับเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับนะฮะ มาเยี่ยมเยียนที่บ่อบึงจระเข้นะครับวันนี้ดูว่าจะได้เยอะ แค่ไหนนะครับนรินทร์นะครับวันนี้ก็ได้ปลาแดงไปด้วยนะครับ1ตัวนะครับได้ปลาแดงด้วยนะครับ1ตัวนะฮะ มาดูว่าจะได้กี่กิโลนะครับนะฮะ
โอ้ย2 กิโล
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยนะฮะ นะฮะ โอ้โห
อุ้ยใหญ่กระด้งไปเลยอะ
เออสงสัยอ่ะ จะใส่ สงสัยใส่ของนัก
โยนใส่ซาเล้งไปเลย ดูนะครับดูผลงานของไอ้แจ็คนะครับนะฮะดูนะฮะ โอ้โหวันนี้ไม่ให้ใช้ไส้เดือนนะฮะไส้เดือนหมดตั้งแต่8 โมงเช้านะฮะดูดิ ดูดิยกที่ ยกโอ้โห ยกอีก
จุ่มน้ำมาจุ่มน้ำ
เอ้ยนะฮะ
เปื้อนไปแล้ว
นะฮะดูนะฮะโอ้ย
เปื้อนไปแล้ว
เอาหัวกระชังลง ฮะ ดอกรักนะครับเหยื่อตกปลาสายร้อนนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนที่บึงจระเข้นะครับค่าคัน900 บาทนะครับบึงจระเข้นะฮะบ่อหนึ่งนะครับมาดูได้เยอะไหมนะฮะโอ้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 ยนะฮะ
1 2 3
ใส่กระชังผิดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ผลงานของนานิกนะครับโอ้โหฮะเหยื่อตกปลาแปดเซียนเอาไปเอาปลามาจากไหนวะเนี่ย ไปเอาปลามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยฮะ ไหนบอกไม่ได้ปลา ไหนบอกไม่ได้ปลา นะฮะ โอ้โหเดี๋ยว นะฮะ ส่งงานของนสินนะครับส่งงานของนสินนะฮะดูนะฮะว่าวันนี้นะฮะบึงจระเข้นะครับค่าคัน900 บาทนะครับนสินจะทำได้เยอะแค่ไหนนะฮะวันนี้นสินไม่ได้ปลาแดงนะครับนะฮะมาดูนะครับ
ถอยถอยเถอะถอย
โอ้โห ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับ นะฮะ
ว้าวว้าวปลาดิ่งกันแดงไป
นะฮะ ฮะ จะถีบแล้วนะครับจะถีบแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะ ได้ทั้งหมดอยู่20 หางพอดีนะครับ นะฮะ อ้าวนะฮะโอเคครับ